สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ YungTube Channel
ครับ
แล้วก็นักพากย์พี่ยุ่ง TikTok นะคะ วันนี้เราสามคนนะคะ คุณคิมประภัฒน์นะคะพี่ยุ่ง
ครับมิสเตอร์คิมฮะ
ค่ะ คิม Voice
Voice คิม
เอ่อ
มันต้องแปลกๆเออผม
Voice คิม
ครับ
อ่า พี่ยุ่ง นิรมน โอเว่น
โอเว่นภาคภูมิครับ
ภาคภูมินะคะ วันนี้เราสามคนมาทำอะไรกันคะเว่น
เอ่อมาดูเอ่อรอบสื่อที่ได้เจอกับผู้กำกับชินไคครับของเรื่องการผนึกประตูของซุซุเมะ
เอาเว้ย
โอ้ย
เอ๊ะ
ทำไมเขาต้องเชิญเราสามคนมาดูด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิ
เพราะอะไรอ่ะ
นั่นสิครับทำไมครับเนี่ยโอ้
เพราะอะไรคะพี่คิม
อ่าเพราะว่าวันนี้เราจะได้มาเจอกับผู้กำกับ
อ่า
ที่เป็นคนญี่ปุ่น
เขาเขากำกับ
ตัวเป็นๆเขากำกับเรื่องเรื่องอะไร
เรื่องอะไรมาก่อนนะ Your Name
Your name
เออ
Your name
Your Name
อย่าเนมใช่ครับ
ใช่แล้ววันนี้คือวันนี้คือว่าเขาอะมา
ครับ
ใช่
ที่นี่เลย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวจะเข้า
ที่ไหนฮะที่นี่ที่ไหน
ที่สยามพารากอน
ใช่ฮะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็คือจะเข้าไปนั่งชมภาพยนตร์ด้วยกันกับเอ่อ
ใช่
ครับ
ผู้กำกับ แต่ว่าเป็นภาษา
ซับไทยครับ
เป็นภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ฉันถามว่าภาษาอะไรแต่บอกซับไทย
อ้าวเหรอ
เชิญนักพากย์ไทยมาดู
ภาษาญี่ปุ่น อ่า
ซาวด์แทร็ก
แต่ว่าในโรงอ่ะเขาจะมีเสียงสัมภาษณ์ของพวกเราด้วยนะ
อ่าใช่
คือเราสามคนเนี่ยเอ่อพากย์เป็นตัวหลักของเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ดิฉันพากย์เป็นซุซุเมะ
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เป็นน้าค่ะ
เป็นนะ
ดิฉันเป็นน้าของซุซุเมะค่ะ
นาชื่ออะไรฮะ
น้าชื่อทามากิ
เออ
เอ้ย
อ่า แล้วก็เอ่อส่วนซุซุเมะเนี่ยใครพากย์นะ
น้องมิวสิกครับ
น้อง
ครับ
น้องมิวสิก
น้องมิวสิก บี เอ็น เค
บี เอ็น เค อดีต
ซึ่ง
อดีตอดีต
อดีต
อ๋ออดีต ซึ่งน้องมิวสิกเนี่ยเคยพากย์มาก่อนแล้ว
ครับ
เคยพากย์การ์ตูนมาก่อน
กับพวกการ์ตูน
เออเรื่องอะไรนะ
โคโค่ทามะเออผมจำได้โคโค่ทามะ
อ๋
อ๋อโคโคทามะ
เออแล้วก็เคยพากย์เป็น
อ
เอ่อเรื่องไรเดอร์อ่ะ
ล่าสุดที่เพิ่งฉายไป
เออไรเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์อะไรไม่รู้
อ่า
ไรเดอร์อะไรสักอย่าง
เออเอาความรู้แน่นมากนะคะ
ครับผม
<laughs> แต่ละคนนะคะ อ่าอย่างนี้เดี๋ยวมาถามถึง character
ครับ
ของเอ่อแต่ละคนดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
มาอยู่กับพี่เว่นถามพี่เว่นกันนะ
เอาพี่เล่น
ได้ฮะ
อ่ะเรื่องนี้พี่เว่นเป็นพระเอก
ก่อนสิ
ครับ
คุณดีใจไหมที่คุณได้พากย์ประกบกับมิวสิกถามจริง
ก็ ไม่ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเพราะว่าแบบ
เหรอ
พากย์เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าคุณรู้ไหมคุณพากย์คู่ใคร
อ่า
พากย์คู่มิวสิกผมก็โอ้แล้วครับ
เหรอ
<laughs> ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วแบบในบทบาทเนี้ยรับบทเป็นตัวชื่อว่าอะไรคะ
ครับอ่า มุนาคาตะโซตะมุนาคาตะโซตะครับ
อ๋อ character ของมุนาคาตะโซตะเนี่ยเขาเป็นยังไง
เขาก็จะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนคล้ายๆคนพึ่งพาได้
คุณพึ่งพาได้เฮ้ยเหมือนตัวจริงเลย
ใช่ครับก็เหมือน มั้ง <laughs> ครับเขาก็มีเหมือนมีหน้าที่ที่เขาต้องไปทำแล้วก็ดันมาเจอกับซูซูเมะพอดี
อ่า อ๋
ก็เลยแบบถามไถ่กันแล้วก็ดันได้มาร่วมชะตากรรมด้วยกันเฉยเลย
อ อ๋อ
ใช่ครับ
คือเราเราไม่ได้บอกรายละเอียดแต่หมายว่าตัวละครตัวนี้ของเว่นน่ะเออบุคลิกของเขาเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ บุคลิก
อืม
ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยโผงผางเท่าไหร่แต่ว่าเป็นก็แรกเป็นคนแบบว่า นิ่งๆเงียบๆแต่ว่าคอยยิ้มคอยดูแลตลอดนิ่งเท่ใช่คอย support ใช่ฮะ
นิ่งเท่คอย support สายพระเอก อ๋อแล้วพากย์ยากไหมคะตัวนี้
พากยากไหม ก็ เขาเรียกไงอ่ะพอถึงจุดที่มัน keep มันก็จะ keep แต่พอถึงจุดที่มันต้อง action หรือทำอะไรสักอย่างมันก็จะออกแรงกันสุดสุดกันหมดเลยเต็มที่
อืม
อะไรเงี้ยมันก็จะ
อ๋อ
ค่อนข้างยากและพอถึง อย่างใน trailer ก็มีมันมีจุดหนึ่งที่มันกลายเป็นเก้าอี้
อ๋อ
เราต้องพากย์ sync sound กับเก้าอี้
คือคุณกลายเป็นเก้าอี้แต่คุณก็ต้องพากย์เป็นเก้าอี้ฮะใครจะรู้ว่าคนเราเกิดมาต้องพากย์เป็นเก้าอี้ใช่ไหมเออนักพากย์เป็นได้หลายอย่างใช่ไหมคะ
พากย์เป็นเก้าอี้ ใช่
อ่า
ก็ต้องมาไม่เห็นปากก็ก็ต้องมาเดาอารมณ์กันกับผู้กำกับก็ช่วยกันดูว่าเขาเขาจะสื่ออะไร
อ๋อแต่เรื่องนี้สนุกเนาะ
ใช่ สนุกครับ
สนุกไงก็
ดีดี
ฝากด้วยอ่ะเรามากันที่คุณคุณคิม
ครับ
ประภัฒน์บ้างโอ้โหแหมเขาแบบเอ็นหลัง so cool
ฮัลโหลฮัลโหล test สองสามสี่
so cool ชิลมาก
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าโอเคอ่ะแล้วคุณเนี่ยคุณภาคเป็นใครคะ
ครับ ในเรื่องนี้ผมก็รับบทเป็น
โอ้โหต้องแบบในเรื่องนี้
เซริซาวะ
คุณต้องปั้นเสียงขนาดนี้เลยเหรอคะ
<laughs>
<laughs> เอาเฮ้ยนี่เป็นครูชูแล้วเสียงหัวเราะเมื่อกี้ครูชูครูชูจาก
เซริซาวะ
The Glory
ครับ ก็เป็นเซริซาวะฮะ
เซริซาวะ
เพื่อนพระเอก
อ๋อเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
คุณเป็นเพื่อนกับโอเว่น
เป็นเพื่อนกับโอเว่น
อ๋อ
ใช่
อุ๊ยคุณต้องดั้มอายุลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
<laughs> อุ้ยเอาไปหนึ่งดอก
ในการ์ตูนมันไม่มีวัยอะไรหรอก
อ๋อ
อืม
ค่ะค่ะ
เสียงเสียงน่าเสียงเสียงน่ารัก
เราเราเราพากย์ให้มันเข้ากับหน้าตามัน
อ๋อบุคลิก
บุคลิกตัวละคร
ตัวละครคุณเป็นยังไงบ้างเนี่ยบุคลิกคุณเป็นไง
ตัวละครบุคลิกผมในตัวละครไอเซริสวะเนี่ยก็นิสัยจะโผงผาง
อ่า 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 อ่า
อ่าแบบมีชอบอำนู่นนั่นนี่
อ๋อเหมือนตัวจริงเลยอ่ะ
ตัวจริงผมชอบ <laughs> ครับ
ชอบอำอ่าเออ
อำเหมือนกัน ใช่
อ่า
ครับ
แล้วอ่าแล้วไงคะคุณก็
แล้วก็ไปช่วยกันตามหาพระเอก
อ๋อ
ช่วยนางเอกตามหาพระเอก
ที่ที่ที่กลายเป็นเป็นเก้าอี้ไปแล้วเราหาไม่เจออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เจอมนุษย์ป้าคนหนึ่ง
อ๋อมนุษย์ป้า
ที่ให้เสียงโดย
<laughs>
<laughs> ในเรื่องในเรื่อง
มนุษย์ป้า
ก็เป็นป้าไงในเรื่อง
อ๋อ ไม่ไม่เขาถึงจ้างพี่ไง <laughs> พี่ยุ่งเองค่ะ
ครับ
ไม่ได้เขาเป็นคุณน้า
อ่าคุณน้าคุณน้า
ดิฉันได้พากย์เป็นน้าของน้องมิวสิกเลยนะ
น้าของน้องมิวสิกเลยเออเป็นไงล่ะ
เออ ก็ในเรื่องนี้พี่ยุ่งเป็นน้าทามากินะคะ
เออ
ก็จะเป็นน้าที่บอกว่าเป็นโสด แล้วก็บอกว่าคือรับเลี้ยงเอ่อหลานสาวเพราะว่าพี่สาวตายไปรักเหมือนลูกอะไรเงี้ยนางก็จะบอกว่าคอยแบบประคบประหงมอะไรเงี้ยดูแลไม่ยอมแต่งงานเพราะว่าเพื่อจะเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยเป็นโสดตลอดชีวิต
อืม อืม อืมอืม อืม อื ม โอ้โห ไอ้เหี้ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
ไม่รู้ละเอียดเหลือเกิน
เอ้ยเป็นคนใส่ใจ ภาคแล้วจำได้ว่าภาคอะไรไป
โอเค
พูดอะไรเยอะไม่ได้อะของผมมันค่อนข้างปริศนา
เออ
อ๋อ แต่ว่าเรื่องนี้เออสนุกของพี่ยุ่งอ่ะมีซีนอารมณ์มีซีนแบบ
สนุกไหม อืม
โอ้โหแบบเยอะอะใช้อารมณ์หลายอย่างอะไรเงี้ยนะคะก็อยากให้ดูนะคะ
อืม ไปดูภาคไทย
ดูพากย์ไทย
ดูซาวแท็กก็ได้ดูได้หมดเนาะ
ใช่ ดูซาวแท็กก็ได้แต่ถ้าดูพากย์ไทยก็ได้ยินเสียงเพราะๆของพวกเรา
เออดูได้หมด ใช่ถูกต้อง
<laughs> อุ๊ยฉันก็เป็นคนดูอ่ะอ่ะทุกคนร้องใหม่ดิ
โอ้ย
นี่คือพระเอกอะเนี่ย
ฮะ
<laughs> เออ
ครับ
โอเคยังไงก็
ฝากติดตามด้วยชื่อเรื่องว่า
ฝากด้วยนะคะ
ครับครับ ซุซุเมะโนะโทจิมาริการผนึกประตูของซุซุเมะครับ
เออนั่นแหละ นั่นแหละคือชื่อเรื่องนี้
ครับอ่าสิบสามเมษายนในโรงภาพยนตร์ครับผม
อ่า
ใช่ก็หนีร้อนนะคะหนีร้อน
ไปดูหนังเย็นๆอ่า
มามาพึ่งเย็นในโรงหนังเย็นๆแล้วก็ดูเรื่องซูซูเมะเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
รับรองสนุกแน่นอนจริงๆ
สนุกแน่นอน
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ